เรื่องราวของสาวอายุ 17 ที่โตมาในครอบครัวชาวประมง ที่พิการหูหนวกกันทั้งบ้าน จนทำให้เธอเนี่ยต้องกลายเป็นเสาหลักสำคัญ ต้องคอยสื่อสารและทำงานแทนทุกคน แต่ว่าเธอคนนี้เนี่ยกลับมีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลง ซึ่งในเมื่อคนในครอบครัวเนี่ยไม่มีใครได้ยินเสียง มันก็เลยทำให้เธอนั้นต้องเลือก ว่าจะอยู่คอยช่วยเหลือพวกเขา หรือว่าเลือกที่จะจากครอบครัวหูหนวกนี้ไป เพื่อทำตามความฝันของตัวเอง ในภาพยนตร์เรื่อง โคด้า หัวใจไม่ไร้เสียง แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับครอบครัวชาวประมง ที่เป็นผู้พิการหูหนวกกันทั้งบ้าน แต่ลูกสาวคนเล็กวัย 17 คนนี้เนี่ยกลับหูดีเป็นปกติ และเธอนั้นก็ยังชื่นชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ แถมเธอนั้นยังคอยเป็นเสียงสื่อสารแทนทุกคนในบ้านอีกด้วย หลังจากหาปลาเสร็จ เธอนั้นก็ต้องมาเรียนต่อเลย จนเธอที่ต้องตื่นตี 3ทุกวัน ก็มักจะไปแอบหลับในห้องเรียนเป็นประจำ แถมบางคนนั้นก็ชอบล้อเธอ แต่ถึงอย่างนั้นรูบี้นั้นก็มีเพื่อนสนิทที่มีชื่อว่าเกอร์ตี้ที่ชอบเอาเรื่องผู้ชายเนี่ยมาเมาให้เธอฟัง ในตอนนั้นรูบี้นั้นก็หันไปเห็นไมค์หนุ่มที่เธอแอบชอบ และพอเห็นว่าเขาเนี่ยเลิกชมรมร้องเพลง เธอนั้นก็ลงชื่อตามเขาอย่างไวจนเพื่อนที่เห็นนั้นก็งง หลังเลิกเรียนวันนั้น พ่อกับแม่นั้นก็แวะมารับเธอ แต่ทั้งสองที่หูหนวกเนี่ยก็เปิดเพลงดังลั่นมาแต่ไกล จนนักเรียนคนอื่นเนี่ยก็พากันหัวเราะทำให้รูบี้ที่อายเพื่อนเนี่ยก็รีบขึ้นรถไปอย่างไว จากนั้นเธอนั้นก็พาพ่อเนี่ยมาหาหมอ และคอยเป็นล่ามแปลภาษาให้หมอฟัง ว่าพ่อนั้นมีอาการคันช้างน้อย หมอที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็บอก ว่าพ่อของเธอเนี่ยเป็นสังคัง ให้หมั่นทำความสะอาดและงดมี something กับภรรยาสัก2 อาทิตย์ ซึ่งรูบี้ที่ต้องมาแปลพ่อต่อ เธอนั้นก็จัดการใส่ไข่บอกว่าหมองดให้พ่อเนี่ยมี something กับแม่ตลอดไป จนพ่อที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เซ็งเป็ด ใครมันจะไปห้ามใจได้ เย็นวันนั้นรูบี้นั้นก็ไม่มีสมาธิทำการบ้าน เพราะในเมื่อทุกคนเนี่ยหูหนวก ก็มักจะทำนู่นทำนี่กันเสียงดังไปหมด แถมพี่ชายนั้นก็แต่ปัด Tinder อยากแต่จะหาเมียอย่างเดียวเลย วันต่อมานายการเข้าชมรมร้องเพลงคลาสแรก และครูประจำชั้นนั้นก็มีชื่อว่าครูวี ที่ออกแนวดูๆน้อย แถมยังสั่งให้นักเรียนเนี่ยออกมาร้องเพลง Happy Birthday ทีละคน ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ร้องอย่างเพราะ แต่พอมาถึงคิวของรูบี้ เธอนั้นก็ไม่กล้าร้อง ยิ่งมองไปที่ไมค์กับเพื่อนๆเนี่ยก็ทำให้เธอเนี่ยยิ่งอ้าปากไม่ออก ก่อนจะตัดสินใจวิ่งหนีออกไป และเธอนั้นก็มานั่งร้องเพลง Happy Birthday ที่หน้าผาเพียงลำพัง ทั้งที่เธอเนี่ยร้องโคตรเพราะเลย จากนั้นพอกลับมาถึงบ้าน รูบี้นั้นก็แอบเห็นว่าพ่อกับแม่น่ะคุยกัน ที่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาไม่ค่อยมีเงิน แถมพ่อที่เกิดมาเป็นชาวประมงเนี่ยก็ไม่รู้จะทำงานอะไรเหมือนกัน ซึ่งเธอที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็คิดมากไม่ต่างจากพ่อแม่ เช้าวันต่อมา หลังจากที่หาปลาเสร็จ ชาวประมงนั้นก็มายืนชุมนุมกัน ที่ทางการนั้นจะให้เรือทุกลำเนี่ยจ้างคนตรวจเรือ ซึ่งรูบี้ที่ฟังนั้นก็ต้องคอยเป็นล่ามให้พ่อ จนพ่อนั้นก็โมโหบอกกับเธอ ว่าจะหาเงินไหนมาจ้าง รูบี้ที่โมโหไม่ต่างกันนั้นก็ตอบพ่อกลับไป ว่าไม่ต้องมาบอกเธอ แต่ให้ไปบอกคนพวกนั้นสิ จากนั้นรูบี้นั้นก็มาขอโทษครูวี ที่เมื่อวานเนี่ยเธอวิ่งหนีออกไป ซึ่งครูนั้นก็ทักว่าเธอน่ะใช่เด็กที่โตมากับครอบครัวหูหนวกหรือเปล่า โดยรูบี้นั้นก็ยอมรับ และบอกว่าเธอเนี่ยประหม่าและอายเพื่อน จนไม่กล้าร้องเพลงออกมา ซึ่งครูที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็พูดขึ้นมา ว่าหลายคนเนี่ยร้องเพลงได้ แต่ก็ยังขาดเรื่องเล่าอยู่ดี เธอที่ฟังนั้นก็เข้าใจความหมายที่ครูเนี่ยจะสื่อกับเธอ เย็นวันนั้น เกอร์ตี้นั้นก็มาเล่นที่บ้านของรูบี้ ซึ่งพอเธอเห็นหุ่นพี่ของเพื่อน ก็อยากจะชวนเขาเนี่ยมาเล่นจำจี้ รูบี้นั้นเลยสอนภาษามือให้ แต่เธอนั้นก็กวนดันสอนท่าคานสั่งคังซะงั้น จนลีโอพี่ของเพื่อนนั้นก็งงไปเลย ตัดมาที่ชมรมร้องเพลง ครูนั้นก็เรียกรูบี้เนี่ยมาหน้าห้อง และสอนการหายใจเหมือนหมาหอบ แต่เธอที่อายเพื่อนนั้นก็ไม่กล้าทำจนครูวีนั้นก็สั่งให้ทุกคนเนี่ยทำเหมือนกัน ซึ่งพอเห็นว่ารูบี้เนี่ยเริ่มมีความกล้า เขานั้นก็รีบสั่งให้รูบี้เนี่ยร้องเพลงทันที ซึ่งเธอที่กำลังชิลเนี่ยก็เปล่งเสียงออกมาเป็นครั้งแรก จนทุกคนที่ได้ยินนั้นก็ต่างพากันอึ้งไปเลย และในท้ายคาบครูนั้นก็บอกว่าอยากให้ไมค์กับรูบี้เนี่ยร้องเพลงด้วยกัน จนเธอที่รู้อย่างนั้นเนี่ยก็ดีใจสุดๆ หลังเลิกเรียน รูบี้เนี่ยก็แวะมาที่ท่าเรือ และเห็นว่านายหน้าซื้อปลาเนี่ยกำลังกดราคาพี่เธออยู่ พี่นั้นก็ไล่เธอออกมา ไม่พอใจใส่เธอ ที่เธอเนี่ยทำเหมือนเขาเป็นคนโง่อย่างนี้ วันต่อมาครูนั้นก็ให้รูบี้กับไม้เนี่ยมาร้องเพลงโชว์ แต่ทั้งสองที่ไม่ได้ซ้อมด้วยกันเนี่ยก็ร้องกันไปคนละทิศคนละทาง และหลังจากที่ไม้กลับไป ครูนั้นก็ถามว่ารูบี้เนี่ยจะไปเรียนต่อที่ไหน ซึ่งเธอนั้นก็ตอบอย่างไวว่าเธอเนี่ยไม่มีเงินเรียนมหาลัย และคงจะต้องช่วยงานที่บ้านต่อไป ครูที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย อยากให้รูบี้เนี่ยใช้เสียงของเธอทำตามความฝัน และลองถามดูว่าเธอเนี่ยรู้สึกยังไงตอนร้องเพลง ซึ่งเธอที่อธิบายเป็นความรู้สึกไม่ได้เนี่ยก็เลยทำเป็นภาษามือออกมาแทน จนครูที่เห็นนั้นก็อาสา บอกว่าเขาเนี่ยจะช่วยติวเธอร้องเพลง เพื่อให้เธอนั้นได้ไปเรียนต่อมหาลัยให้ได้ วันต่อมารูบี้นั้นก็ลองบอกกับแม่ ว่าเธอนั้นเข้าชมรมร้องเพลง แต่แม่ที่เห็นนั้นก็ขำก่อนจะเปรียบเทียบ ว่าถ้าเธอมีแม่ตาบอดเนี่ยคงอยากจะวาดภาพสินะ ซึ่งรูบี้ที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่พอใจ บอกว่าทำไมสิ่งที่เธอชอบเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับแม่ด้วย แถมยังแนะนำให้แม่เนี่ยหัดออกไปเจอโลกได้แล้ว ตัดมาที่ลีโอเขานั้นก็บอกกับพ่อ ว่าเขานั้นอยากทำธุรกิจขายปลาเอง ซึ่งพ่อนั้นก็ไม่เอาด้วย บอกว่าใครเนี่ยมันจะมาสนับสนุนคนพิการอย่างเรา แถมคนพวกนั้นเนี่ยก็มองเราเป็นตัวตลก จนลีโอที่เห็นว่าพ่อเนี่ยไม่เชื่อใจ เขาเนี่ยเลยประชด ด้วยการไปกินเหล้ากับชาวประมงคนอื่น แต่พอมาถึงร้าน เขานั้นก็ไม่รู้เรื่องว่าทุกคนเนี่ยคุยเรื่องอะไรกัน แถมตอนนั้นเนี่ยยังมีคนมาทำเหล้าหกใส่เขา นอกจากจะไม่ขอโทษและยังล้อเลียนเป็นภาษามือใส่เขาอีก จนลีโอนั้นก็เลยจัดการซัดไอ้หมอนี่ไป ซึ่งในร้านนี้เนี่ยเกอร์ตี้นั้นก็เป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่พอดี ซึ่งเธอที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ได้ทีเลยเข้ามาขอ add เพื่อนเขา และจัดการพิมพ์คุยกับเขาก่อนจะชมเขาว่าชกได้สวยมาก เท่านั้นแหละเกอร์ตี้นั้นก็ได้กินตับกับพี่เพื่อนสมใจอยาก มาที่รูบี้เธอนั้นก็ได้ชวนไมค์มาซ้อมร้องเพลงที่บ้าน และเขานั้นก็เล่าว่าตอนป.3 เนี่ยก็เคยเห็นเธอที่ร้านอาหาร และสั่งเบียร์ให้พ่อกับแม่ ซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้เขาอิจฉาเธอมาก เพราะพ่อแม่ของเขาเนี่ยชอบคิดว่าเขาเป็นเด็ก ไม่เคยได้ทำอะไรอย่างนี้เลย จากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มซ้อมเพลง ซึ่งพอมองหน้ากัน พวกเขานั้นก็เขินอาย เลยต้องหันหลังใส่กันแทน ก่อนจะโชว์พลังเสียงออกมาอย่างเพราะ แต่ในตอนนั้นทั้งคู่นั้นก็ได้ยินเสียงเตียงออดแอด พร้อมกับเสียงลมหายใจทีๆซึ่งรูบี้นั้นก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เลยรีบไปส่งสัญญาณให้พ่อกับแม่เนี่ยหยุดทำกิจกรรมกัน และแทนที่พ่อกับแม่เนี่ยจะให้เด็กๆ ดันมาสอนให้ไม้นะหัดใส่ถุงยางอีก จนเขาที่เห็นนั้นก็อ้าปากค้างไปเลย และรูบี้ที่หน้าชาเนี่ยเธอนั้นก็รีบไล่ให้ไม้กลับไป ก่อนจะหันมาด่าพ่อกับแม่ที่ทำเธอขายหน้าอย่างนี้ เช้าวันต่อมา รูบี้นั้นก็เห็นว่าคนในโรงเรียนทำท่าล้อเลียน ที่พ่อเธอสอนไม้ใส่ถุงยาง เธอที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็รู้ทันที ว่าเขาเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนอื่นฟัง และไม้ที่เห็นว่าเธอโกรธเนี่ยเขานั้นก็รีบมาแก้ตัว บอกว่าเขาเนี่ยเล่าแค่เพื่อนสนิทคนเดียว ไม่คิดว่ามันเนี่ยจะไปเล่าต่อกันอย่างนี้ จนเธอที่ฟังเนี่ยก็รับไม่ได้ และในทุกสัปดาห์ รูบี้นั้นก็ต้องมาเรียนกับครูวี และก็ต้องรีบมาเป็นล่ามให้กับพ่อต่อ เพราะวันนี้ที่ท่าเรือเนี่ยมีการประชุม ที่ทางการเนี่ยจะจ้างให้คนตรวจเรือเนี่ยมาประจำเรือ ซึ่งพ่อที่ทนไม่ไหวแล้วนั่นก็ลุกขึ้น และให้ลูกสาวเนี่ยคอยแปลให้ บอกว่าเขาเนี่ยไม่พอใจที่มากดขี่กันอย่างนี้ และบอกว่าครอบครัวเขาเนี่ยจะขายปลากันเอง ในราคาที่ถูกกว่านายหน้าทุกคน จากนั้นแม่ที่รู้เรื่องเนี่ยก็ไม่พอใจ เพราะคิดว่าเธอเนี่ยทำงานร่วมกับเมียคนอื่นไม่ได้ ซึ่งลีโอนั้นก็บอกแม่ ว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันช่วยหนุนครอบครัวเราได้ ไม่ต้องผ่านนายหน้าที่คอยกดราคาเรา ซึ่งถึงจะรู้อย่างนั้นเนี่ยแม่นั้นก็ไม่เอาด้วย อ้างว่าเรากับคนหูดีเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่อง ซึ่งพอเจอประโยคนี้ไปเนี่ยทุกคนนั้นก็มองมาที่รูบี้ บอกว่านี่ไงล่ามประจำครอบครัวของเรา งานงอกอีกแล้วกู ซึ่งตั้งแต่นั้นมา จากที่ตารางชีวิตของรูบี้เนี่ยโคตรวุ่นวาย ก็วุ่นวายคูณ10เข้าไปเลย ต้องตื่นตี 3ไปหาปลา และไหนจะมาเรียน ตกเย็นเนี่ยก็ต้องไปคอยช่วยงานเปิดธุรกิจกับครอบครัวอีก ซึ่งก็เริ่มส่งผลให้เธอเนี่ยมาติวกับครูวีช้าทุกครั้ง และเมื่อธุรกิจเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เธอนั้นก็ต้องแบกภาระเพิ่มขึ้น ต้องคอยประสานงานแทนทุกคนในบ้าน จนครูวีที่เห็นว่าเธอมาสายทุกวันเขานั้นก็ดุเธอไป แต่รูบี้นั้นก็เถียง บอกว่าเธอเนี่ยมีธุระต้องทำมากมาย ซึ่งครูที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็รีบสวนกลับไป บอกว่าครูเนี่ยก็ไม่ได้ว่างมานั่งรอเธอเหมือนกัน ตัดมาที่ไม้ข่าวนั้นก็ยังพยายามตามง้อเธอทุกวัน แต่เธอที่ยังไม่หายเนี่ยก็เลือกที่จะเดินหนีเข้าไป หลายวันต่อมา รูบี้ที่จะรีบไปติวเนี่ยก็โดนแม่เรียกเอาไว้ เพราะวันนี้เนี่ยจะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ครอบครัว เลยต้องให้เธอนั้นอยู่คอยแปลให้ แต่พอรูบี้นั้นเลือกที่จะไปติว แม่นั้นก็บอกดักไว้ก่อนเลย ว่าถ้าเธอไปเนี่ยธุรกิจเราจะพังทันที เท่านั้นแหละรูบี้นั้นก็เลือกที่จะอยู่ เลยทำให้พลาดการเรียนกับครูวีไป จากนั้นเธอนั้นก็มาขอโทษครูที่ชั้นเรียน ครูที่เห็นเธอไม่มีวินัยนั้นก็ดุบอกว่าต่อให้เข้ามหาลัยได้แต่ว่าเธอเนี่ยยังเป็นอย่างนี้ยังไงมหาลัยเขาก็ต้องไล่เธอออกอยู่ดี ซึ่งรูบี้ที่ไม่สำนึกนั้นก็แทรกขึ้นมา ว่าการที่ครูติวให้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย และพอได้ยินคำนี้เนี่ยครูนั้นก็โกรธจัด บอกว่าเธอเนี่ยแค่เด็ก 17 อย่ามาทำเป็นรู้จักโลกนี้ และอย่ามาสอนให้คนอื่นเนี่ยรู้จักความล้มเหลว ถ้าตัวเองเนี่ยยังไม่เคยลุกขึ้นสู้ รูบี้ที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็นิ่งไปสักพัก ก่อนจะรีบขอโทษกับครู และบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยทำอะไรโดยไม่มีครอบครัวมาก่อน จากนั้นเธอนั้นก็มาบอกกับครอบครัว ว่าเธอเนี่ยจะเรียนร้องเพลงที่มหาลัยเบิร์กลีย์แต่แม่ที่รู้อย่างนั้นเนี่ยก็ขัดทันที ไม่ยอมให้เธอไป ถ้าเธอไปเนี่ยแล้วใครจะเป็นล่าม แถมทุกคนเนี่ยยังคอยเอาแต่พูด เหมือนว่าเธอไปแล้วทุกอย่างจะพังทันที ซึ่งพอเห็นว่าทุกคนเนี่ยเป็นอย่างนี้ เธอนั้นก็ร้องไห้ บอกว่าเธอเนี่ยจะอยู่คอยช่วยเหลือทุกคนตลอดไปไม่ได้ และที่ผ่านมาเนี่ยเธอนั้นก็เหนื่อยมาก แทบไม่ได้ใช้ชีวิตตัวเอง และการร้องเพลงเนี่ยมันคือความฝันที่เธอเนี่ยอยากจะทำมันมากที่สุด จากนั้นแม่นั้นก็ปรึกษาพ่อ เพราะเธอเนี่ยไม่ต้องการให้ลูกนั้นไปเรียนต่อ กลัวลูกเนี่ยจะร้องเพลงไม่ดี ซึ่งพ่อนั้นก็ดุบอกว่ารูบี้เนี่ยโตแล้ว แต่เธอไม่เคยเป็นเด็กเลยสักครั้ง มาที่รูบี้เธอที่โกรธทุกคนก็เลือกที่จะไม่ตื่นไปช่วยงาน และตอนนั้นเธอนั้นก็ได้เห็นว่าไม้เนี่ยส่งข้อความมาง้อเธอพอดี ส่วนพ่อกับแม่ที่เห็นว่าเธอเนี่ยไม่ยอมมาหาปลา เลยต้องออกเรือกันตามลำพัง แถมวันนี้เนี่ยยังมีผู้ตรวจลงเรือมาด้วย ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็จะถามนู่นถามนี่จนพ่อนั้นก็ต้องเขียนบอกว่าพวกเขาเนี่ยหูหนวก และในตอนนั้นเนี่ยก็มีวิทยุจากตำรวจติดต่อเข้ามา และสองพ่อลูกที่ไม่ได้ยิน ก็มารู้ตัวอีกทีว่าตำรวจนั้นบุกมาถึงเรือแล้ว เพราะผู้ตรวจการนั้นแจ้งไป ว่าเรือลำนี้เนี่ยไม่มีคนหูดีทำงาน เท่ากับว่าพวกเขาเนี่ยประมาทและทำผิดกฎหมายนั่นเอง ส่วนรูบี้ในตอนนี้เธอนั้นก็พาไม้มาโดดน้ำเล่น และเขาที่ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเนี่ยก็ตื่นเต้นสุดๆ จนมีจังหวะหนึ่งที่ทั้งคู่เนี่ยสบตากัน และได้จูบกันเป็นครั้งแรก จากนั้นเมื่อรูบี้เนี่ยกลับมาถึงบ้าน เธอนั้นก็เพิ่งรู้ว่าครอบครัวเนี่ยโดนยึดใบอนุญาตเดินเรือ แถมทุกคนนั้นก็เหมือนจะโทษเธอที่ไม่ยอมไปหาปลาด้วยกัน จนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ซึ่งเธอที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ร้องไห้ออกมา บอกทุกคนว่าจะมาโทษเธอไม่ได้ และมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอเลย หลายวันต่อมา รูบี้นั้นก็ได้พาครอบครัวเนี่ยมาเจรจา ขอใบอนุญาตเดินเรือ แต่ว่าทางการนั้นก็ไม่ยอม บอกว่าต้องมีคนหูดีปกติอยู่บนเรือด้วยเท่านั้น และพอรู้อย่างนั้น รูบี้นั้นก็เกิดเปลี่ยนใจ เลือกที่จะไม่ไปสอบเข้ามหาลัย จะขออยู่ช่วยทุกคนที่นี่เหมือนเดิม แต่ว่าพี่ชายนั้นก็ไม่เห็นด้วย บอกว่าไม่จำเป็นที่เธอเนี่ยต้องเสียสละอย่างนี้ ต่อมาแม่นั้นก็เอาชุดมาให้รูบี้เนี่ยใส่ไปงานโรงเรียน และรูบี้นั้นก็ลองถามกับแม่ ว่าแม่เนี่ยเคยอยากให้เธอหูหนวกบ้างไหม ซึ่งแม่นั้นก็ยอมรับ บอกว่าเธอเนี่ยเคยอยากให้ลูกหูหนวก เพราะกลัวว่าจะไม่สนิทกับลูก ก่อนจะชมว่าเธอเนี่ยกล้าหาญกว่าทุกคนในครอบครัว เช้าวันต่อมารูบี้นั้นก็มาคุยกับพี่ และเขานั้นก็บอกว่าเกอร์ตี้เนี่ยบอกกับเขาหมดแล้ว ว่าเธอเนี่ยร้องเพลงเพราะมาก เขาเนี่ยก็เลยไม่ต้องการให้เธอเนี่ยมาอยู่ที่นี่ ซึ่งรูบี้ที่อยากช่วยเนี่ยก็พยายามอธิบาย แต่พี่เนี่ยก็ไม่สน เพราะถ้าเธอเนี่ยทำอย่างนี้ ก็เท่ากับทำให้ครอบครัวเราเนี่ยดูโง่ ดูแลตัวเองกันไม่ได้ ก่อนจะทิ้งท้ายว่าก่อนเธอจะเกิดมา พวกเขาเนี่ยก็ดูแลตัวเองกันได้มาก่อน ตัดมาที่งานโรงเรียน รูบี้นั้นก็เห็นว่าครอบครัวเนี่ยตามมาดูเธอ ซึ่งพวกเขาที่ไม่ได้ยินเนี่ยก็ต้องคอยปรบมือตามคนอื่น เกอร์ตี้เนี่ยเลยพยายามบอกทุกคนว่ารูบี้นั้นร้องเพลงเพราะมาก ซึ่งก็มีบางจังหวะที่ในเมื่อพวกเขาเนี่ยไม่ได้ยิน ก็เผลอคุยกันเรื่องกับข้าวตอนเย็น และเมื่อมาถึงโชว์ของรูบี้กับไม้ ทั้งสองนั้นก็ร้องเพลงกันอย่างเพราะ ทุกคนนั้นก็ต่างพากันปรบมือชื่นชม บางคนนั้นก็ซึ้งไปกับบทเพลงของเธอ ต่างจากพ่อแม่ แม้จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยมีความสุขแค่ไหน แต่สำหรับพวกเขาเนี่ยมันกลับเงียบสงัด ต่อมาพอกลับมาถึงบ้าน พ่อนั้นก็ถามว่าเพลงที่ลูกร้องเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไง ก่อนจะขอให้เธอช่วยร้องให้เขาฟังไกลๆ ซึ่งถึงแม้ว่าพ่อเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงเธอ แต่เขาเนี่ยกลับสัมผัสได้ว่าลูกสาวเนี่ยมีความสุขมากแค่ไหน จนเขานั้นก็ร้องไห้ออกมา เช้ามืดวันนั้น พ่อนั้นก็มาปลุกรูบี้ ซึ่งวันนี้เธอนั้นก็ไม่ได้ถูกปลุกไปหาปลา แต่พ่อเนี่ยจะพาเธอไปสอบเข้ามหาลัยต่างหาก และเมื่อเดินทางมาถึง พวกเขาเนี่ยก็ไม่ให้ครอบครัวเข้าไป ไม้ที่เห็นเธอเนี่ยเขานั้นก็เข้ามาบอก ว่าเขานั้นสอบไม่ผ่าน ซึ่งก็ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันเลย ก็ถึงคิวที่รูบี้เนี่ยต้องไปเข้าสอบพอดี และเธอที่ตื่นเต้นนั้นก็พูดติดขัด แถมยังลืมเอาโน้ตเพลงมาให้นักดนตรี ถามเอากรรมการนั้นก็จะไม่ให้เธอสอบ แต่ในตอนนั้นครูวีนั้นก็เข้ามาพอดี และจะขออาสาเล่นเพลงนี้ให้เธอเอง ซึ่งขนาดว่าครูเนี่ยเข้ามาช่วย เธอนั้นก็ยังตื่นเต้นไม่กล้าเปล่งเสียงออกไป ก่อนจะหันไปเห็นว่าครอบครัวของเธอเนี่ยแอบมาดูเธอข้างใน ซึ่งเธอที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็มีความมั่นใจขึ้นมา และจัดการโชว์พลังเสียงออกไป และเธอที่มองมาที่ครอบครัว ก็ตัดสินใจทำภาษามือตามเนื้อเพลง เลยทำให้กรรมการเนี่ยมองไปเห็นครอบครัวของเธอ ซึ่งรูบี้นั้นก็ร้องเพลงอย่างมีความสุข เหมือนกับว่าเธอเนี่ยกำลังร้องให้พ่อแม่ฟัง ไม่ต่างจากพวกเขาที่มองดูลูกราวกับว่าได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะของเธอเช่นกัน หลายสัปดาห์ต่อมา ทุกคนนั้นก็ลุ้นผลสอบ แต่พอรู้ว่าลูกสอบผ่านเนี่ยก็ต่างพากันดีใจ ซึ่งรูบี้นั้นก็ไม่ลืมที่จะไปขอบคุณครูวี ส่วนเธอกับไมค์นั้นก็เดทกัน และธุรกิจขายปลาของที่บ้านเนี่ยก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง โดยแม่นั้นก็เริ่มเปิดใจ พยายามเข้าสมาคมกับแม่บ้านคนอื่นอย่างสนิทสนม ไม่ต่างจากพ่อกับพี่ชาย ที่เริ่มเข้าสังคมกับบ้านอื่น แม้พวกเขาเนี่ยจะไม่ได้ยินใครเลยก็ตาม หลายวันต่อมาก็มาถึงวันที่รูบี้เนี่ยต้องเดินทางไปมหาลัย ซึ่งเธอนั้นก็ได้บอกลาครอบครัว และขึ้นรถไปกับเพื่อน พ่อแม่ที่มองดูลูกจากบ้านไปด้วยความคิดถึง เธอที่มองกลับมาเนี่ยก็ทำใจไม่ได้ เลยให้เพื่อนเนี่ยจอดรถ และเธอนั้นก็รีบวิ่งมาสวมกอดพวกเขาเอาไว้ จนพ่อนั้นก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยอยู่กันได้ ให้ลูกเนี่ยไปได้แล้ว ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะโบกมือลาให้ลูกสาวอย่างภาคภูมิใจ ส่วนเธอนั้นก็โบกมือลาและบอกรักพวกเขา ในการที่ต้องห่างกันเป็นครั้งแรก เพื่อจะได้ไปตามความฝันของตัวเอง ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะได้จบลงครับ เป็นไงกันบ้างครับกับหนังที่ผมแนะนำมาสปอยในวันนี้ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 8 ดาว และหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคยเลยนะครับ อย่าลืมกดกรกตไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ